โอเคมาแล้ว ตอนนี้เราก็เล่นกับ Bane นะตอนนี้เราอยู่ในเลนของ EXP ซึ่งตามจริง Bane ก็สามารถไปเลนทองก็ได้นะเพราะว่าตัวมันสามารถยิงระยะไกลได้ทุก skill มันยิงระยะไกลหมด และ passive ของ Bane คือ เมื่อเรากด skill ตัวมันจะฟันรอบ ตัว passive มันจะฟันรอบตัวเอง แนะนำว่าเวลาเล่น Bane ให้กด passive แล้วตีธรรมดามันจะฟันรอบตัวเอง เราก็มาเคลียร์คลิปแล้วเอานะเคลียร์เอาเมื่อกี้เห็นใน minimap ผมเห็นมันตีได้เรามั้งต้องรีบเคลียร์ละข้าจะพูด ไปโอเคคือสอง รีบไปดู red ดีกว่า กด skill สองเร่งความเร็วปุ๊บปุ๊บ skill หนึ่งยิงเข้าไปเป้าไม่โดน อันไหนเกือบได้ละมาดิมาดิเอาเปล่าเอาเปล่าข้าพเจ้ามีเด้งเลือดนะอ้าวบัวมา สวยตี skill หนึ่ง skill สองตีธรรมดาตีธรรมดาครับตัด passive ตีธรรมดาตีธรรมดามากูย้อนหนึ่งสองสามไหนสวย ได้มา120ถือว่าคุ้มอยู่ แล้วกด skill สองฮิวเลือด Bane ก็แทบไม่ต้องกลับบ้านแล้วมั้ง Bane อ่ะ <laughs> ข้อเสียมันแค่ mana ให้ได้ ตามยิงออกเป็นรองเท้า mana ก็ได้นะ เพราะเราจะได้ยืนฮิวเลือดตัวเองแทบไม่ต้องกลับบ้าน ตีตีตีไม่ได้หมดซะก่อน มานะเอาว่าเอาว่าเอาว่า มา skill หนึ่งไปโป้งไม่โดนฮะ passive นะทุกครั้งที่ skill แล้วก็กดธรรมดามันจะฟันรอบตัวสังเกต เอาลิงกุชอนเอามาถอยมากุชอนได้เวลาปลาไหล มาเป้ามาเป้ามาดิมาดิมาดิ หายตัวแล้วก็พลิกออก ไม่ได้แหลก คิดไปแล้วว่าต้องโดดมา เสียตีฟรีๆเลยนะหนู skill หนึ่งยิงไปไม่โดนฮะแล้วก็ฟันแล้วก็ skill สองฟัน ตีตีตีคุชอนตีเต่าแล้วก็ ตีตีไปเอามาเอาว่าเอาว่าเอาเปล่า เอาได้เอาเปล่า กลัวไหมเอาเขาเปล่าเอาเปล่า <laughs> กลัวเปล่า นะเราสามารถต่อได้จากระยะไกลถือว่าได้เปรียบมากนะ โอเค คุชอนนี่ว่าเป็นงานอยู่ นี่แล้วก็มารอเคลียร์กลาง เอาลิงมาเอาก้าวลิงก็เอา ตีกด skill สองแล้วก็ฟัน ไปแล้วก็ฟัน แล้วก็อีกอย่างนะเบนอ่ะมันสามารถออกของเวทได้เว้ย ซึ่งสายเวทอะเคยเล่นมาแล้วโอ้แรงอยู่แรงมากๆเลยถ้าเป็นบอกแนวพลังเวทล้วนๆเลยนะ ถือว่าโคตรโคตรแบบ โคตรแรงอ่ะแค่เป่าสองทีก็ตายแล้วพวก carry ตรงบาง เรียนกลางเว็กซาน่า ไม่น่าทำอย่างนั้นเลย แล้วก็ ulti ซึ่ง ulti ของเบนก็มีผลกับป้อมนะสามารถทำให้ไอ้ป้อมแตกได้ ฟันฟันฟันเอามานาหมดลืมดู skill แล้วฟัน เวลาตีป้อมเรากด skill แล้วก็ฟัน skill ฟันได้ว่ามันจะทำให้ เพิ่มความแรงในการโจมตีเนาะ ซึ่งเวลาศัตรูเลือดน้อยๆเนี่ยมัน แล้วไป combo กับดาบใหม่ ตามจริงเราออกดาบใหม่ก็ได้นะแต่ว่ามัน จะว่าไงดีจ๊ะ ชอบแบบเซตคลาสสิกมาก โอเควับกับป้อม ช้างก็มาเคลียร์ล่างเนาะ เลนบนก็มี fight นิดๆหน่อยๆแหละอ้าวเลนกลางมี fight เลนกลางมี fight แตกไหมไม่แตกอ่ะ รอดเฉย กุชิออนล้วงได้หรือเปล่ากุชิออน ล้วงได้ไหมล้วงได้ไหมกุชิออนล้วงได้ไหม ล้วงไม่ได้โอ้ แค่ขอตัวเดียวล้วงไม่ได้ เอาเปล่าช่างเอาเปล่า <laughs> ไม่เป็นไรกับมันหรอกมันเป็นปืนกลส่วนเราเป็นปืนใหญ่ <laughs> อ้าวได้ขวานมาแล้ว ตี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 อันนั้นไม่มาเคลียร์เลนได้นะ ulti เปิดไปก่อนเลยแล้วก็เตาแตก <laughs> ทิ้งเลนอย่างเงี้ยสบายสบายป้อมสิครับ นี่ฉลามหรือปัวครับพี่ <laughs> แบบเป็นตัวที่เล่นง่ายมากเลยอะ คือมันมี skill เพิ่มความไวแถมเพิ่มความแรง passive ก็ปั่นตัวเองอีก มาเป้ามาเป้าทางเป้าเป่าเป่าเป่าแล้วก็ฟันฟันไม่โดน skill หนึ่งฟันฟันเปิดไหนนิดนึงนิดนึงอันนิดนึงอ่ะ skill หนึ่ง skill หนึ่งเป่านั่นแหละ skill สองสีพิเศษ skill หนึ่งฟัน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 แล้วเป่าลิงก็เป่า มาเอาเป่ามาดิมาดิมาดิ ใจครับแน่จริงอย่างนี้สิอ้าวขอถอดมาทำไมพี่มาทำไมเอาแตกนั่นน่ะเรียบร้อย มาไม่ดูเวลา แล้วเราก็ได้เต่า ถ้าได้ยินเสียงอย่างอื่นก็ขออภัยด้วยนะพอดีว่า มันมีเสียงแทรกเนาะ ฟัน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 จะตายก็ไม่ตาย ลิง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  แล้วเอาว่าเอารัดเอาว่าเอารัดเอารัดล็อกใครวะ ล็อกเลนบนวะล็อกฮานาบิเหรอ ใช่ล็อกฮานาบิเอ้ามันก็ไม่กล้าเล่นด้วยอาดัด จริงจริงนะเวลากดเอารัดนะควรกดแบบอย่าให้มันกล้าใช้ ulti ถ้ามันกล้าใช้ ulti ปุ๊บ มันจะกล้าเล่น ทีนี้ เลนอู้ป้อมแตกสามทางเลยนี่หว่าที่สังเกต สวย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  กด skill สองเพิ่มความเร็วแล้วก็ไป ซึ่ง skin นี้เป็น skin season เนาะลืมบอกเหมือนกันว่าเป็น skin season ที่11มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ก่อนก็อยากได้อยู่แต่ตอนนี้คือ ใช้ชิ้นส่วน skin แรกมา250ไม่ใช่ไม่ใช่250หรือว่า150วะจำไม่ได้ละ150มั้ง อันนี้มันสีส้มๆมั้ง เอ้ยไม่ใช่ดิ หรือว่าสีฟ้าจำไม่ได้ละ โอเค passive ฟัน อ้าวลิงอยู่กลางไปดีครับ ช่วยเพื่อนดีกว่า ไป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  เอาเปล่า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 อันตีไม่อันตีว่ะเอาเปล่าลิงเอาเปล่ามาเร็วกล้าเปล่ากล้าเปล่าถอยครับถอยไม่กล้าเล่นเว้ย อันตีเป้าวง เอาเว้ยมันกดอันนั้นก่อนเอาหายตัวก่อนโอ้อะไรวะเป้าฟัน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 นั่งเอารัดมาไม่เอ้ยฟิกไม่ทัน สิ่ง ฟันฟัน ซึ่งเมื่อกี้เราก็ตายนะแล้วก็ตัดผ้ามาแล้ว ไม่เป็นไร ป้อมนี้ข้าขอ ฉลามหรือปวกวะ ไอ้ป้อมเก่งจังเอาเบลลิกมาเปล่าเอาเปล่าเบลลิก <laughs> เบลลิกก็ไม่กล้าเล่นกับเราแบบ เพราะเรามันแรง แล้วก็ฟัน skill สองแล้วก็ฟันแล้วก็ฟันแล้วก็ฟันวูดฟันได้3 ครั้งหน่อย สุดยอดเลย เอาไปอยู่ใกล้เพื่อนกัน กูชิออนมารับกูชิออนนะ รับกูชิออนนะฟันฟันฟันเอาเออชิบหายแล้วเอ้ารับโอ้ดีนะออกเนี้ยมันออกได้ก่อนเอาแล้วมันจะเข้าไปทำไมล่ะนะโอ้ได้โอเคขอบคุณมากเก่งสองเก็บสอง ช่วยมีฝีมือเนี่ยว่ะว่าแต่เล่นไม่เป็นซะแล้ว ประมาทไม่ใช่ไหนอ้าวป้อม มาเรียบร้อยฟันฟันฟันแล้วก็แตก คลิปหมดกันไปไหนอ้าวขอเอาเปล่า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 ละ เห็นนะฟิกทันเว้ย วู skill หนึ่ง เจ็บเจ็บเจ็บมาทำมาทำมาทำมาใจเย็นใจเย็นกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เกียร์ล่างเกียร์ล่างใจเย็นใจเย็นเกียร์ล่างก่อน ฮานาบิฮานาบิไหวไหมนะฮานาบิไหวเปล่า ไหวไหวโอ้ยฮานาบิเล่นเป็นว่ะ โอเคปลาฉลามมาแล้วก็ฟันไม่ทันครับ กูชิอันเก็บไปก่อนไม่เป็นไร เราเล่นป้อมเราไม่เน้นคิว <laughs> skill หนึ่งฟัน skill สองฟันแล้วก็ฟันแล้วก็ฟัน แล้วก็ฟันสวย มีใครกล้าเล่นกับผมเปล่าไม่มีใครเลยว่ะไม่มีใครว่ากันเลยว่ะ อยู่กลางหนึ่งอ้าวโอ๊ยป้อมตีทำไมวะแบบนี้ได้ป้อมนานละโอเคก็ฟัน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 ก็ฟันฟันเรียบร้อยป้อมแตก โอ้ยอิ่มมาเล่นเบน เล่นเบนเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยเล่นเบน แค่ทิ้งระยะทิ้งระยะแล้วก็ยิงทิ้งระยะแล้วก็ยิง แล้วก็ฟันอย่างนี้นึง สวยบัฟเป็นของเราแล้วได้ cooldown แล้วทีนี้ อ้าวสลามงับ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 มุฟันฟัน ไม่โดนจะตายกูตายโอ้โหโอ้โหละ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  skill สอง skill สองช่วยเรื่องสนาก่อนโอ้ว่ามันกล้าเขาว่าละกล้าเขาฟันอ่ะหนึ่ง skill หนึ่ง skill สองไม่รอไม่เป็นไร skill หนึ่งต้นสนั่น skill หนึ่งฟัน skill สองเป่าเป่าแม่งตายสามโอ้โอ้ยใช่ตายสามโอ้ยได้แค่สองก็ได้อยู่ อย่างคุ้มเลยว่ะ <laughs> โอ้ยเขี้ยวตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดแล้วตอนแรกได้เฉยเลย ได้เปรียบเลยทีนี้ ถ้าเราเอาดาบสวรรค์มาด้วยนะเมื่อกี้นะเราเก็บ3เลยเมื่อกี้เสียดายเสียดายไม่ได้ออก เพราะอยากออกเซตคลาสสิกเซตธรรมดาดู ซึ่งมันก็ออกได้นะถ้าเราออกเล่นเป็นสายป่าสายฟาร์ม แนะนำให้ออกชิ้นแรกเลยมันพอเลือดน้อยปุ๊บมันจะเคลียร์อันนั้นให้ ถามว่าเอาบ้าไม่ใครกล้าเล่นเปล่าสลามไอ้งับไอ้หนูงับป้อมเลยมันสามารถยกเลิก ulti ของเบลิลิกได้นะเมื่อกี้ มันทำให้เบลิลิกลอยเอ้ากดคลิกออกมา นึกว่าลิงจะมาตามซะอีกเอาปั้น ไปจะจบแล้วจบแล้วจบแล้วตีปั๊บตีปั๊บตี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 นั่นละสวยแตก เยี่ยมมากเยี่ยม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  เยี่ยม นะโว้ย เห็นไหมเล่นก็เล่นง่ายๆเราไม่ต้องเน้นคิวเนี่ยอะไร10 นาทีก็จบบ้านได้ สวย เทพสงคราม11 ดาว ได้ 8.7 ค่า3 แอสซิสต์8ตาย1โอ้กุซิออนเก็บ13เลยเหรอก็ดีดีกดไลค์